ไอ้ใส่ท่าน
ครับผม
ไอ้ใส่ครับ
โอ้หาน้ำกินก่อนได้
ฮะ
ไปเบิ่งน้ำในรถก่อนยังมีอยู่วะหิวน้ำ
เอามากินน้ำ
หิวน้ำทันเลย น้ำยังหลงเหลืออยู่หรือเปล่า
อืมเอาลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อนะครับ แบดเบิร์ดว่ามือน่ะ
ยังหลงเหลือ ครับผมมือนั้นเบสเบิร์ดเบสเสื่อมสภาพ
อืมลงกาวแสดงว่าแสดงว่ารถลงกาวด้วยเนี่ย
แต่ก็ได้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ครับผม
เพราะว่าจอดอยู่มันหมด
อืม
ของผมก็ดับหน้าดับหลังกัน
โอเค
กับใบยางจักไผเป็นไผ
ครับ ก็พอดีแบตอันพอดีตอนนั้นอ่ะ ทางรถของพี่เอ่อนาที
อืม
ของเพื่อนแบตเสื่อมนะเพื่อนก็เลยยืมของใบยางนี่ไป
อืม
เราก็เลยเอาของพี่นาทีน่ะมามาใช้เป็นการชั่วคราว
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับผมก็ทางอ้ายเพิ่นก็ซื้อของใหม่ไปแล้ว
สลับกัน อ๋อ
แต่ว่าอันนี้เราก็เอาของเดิมมา ก็โอเคอยู่สตาร์ทตึ้มอยู่ แต่ก็เป็นบางมื้อที่แบบว่าถ้านอนอยู่ตรงนี้บางคืนเราก็ชาร์จแบตอยู่ตรงนี้นะชาร์จแบตใส่โทรศัพท์นะ
เครื่องชาร์จเลย
อ่าคือชาร์จ
อ๋อ ชาร์จ มันก็จะใช้แบตรถ
แมนใส่ใส่แบตรถคือถ้านอนอยู่ตรงนี้
อ่า ก็เหมือนเราเปิดไฟไว้
อ่าอย่างเมื่อคืนนอนอยู่ตรงนี้เมื่อคืนนี่เมื่อคืนนอนอยู่นี่ตีตีสี่
เอ้าบ่เข้าบ้าน
มันมันอยู่นี่มันมันสะดวกนะ
อ๋อ
เวลาถ่ายคลิปเวลามาโหลดมาอย่างมันมันสะดวก
อ่าเข้าใจเข้าใจ อ่า
ก็เลยเอาตรงนี้เลยคือ
มือแรงก็เสียวนี่แล้วนะ
เนาะ เออกะที่อยู่น้ำกันนี่ละประมาณนี้
เดี๋ยวผมยับยับให้บ่
ได้ได้ได้บ่บ่บ่เป็นหยังมองนี่เลยนี่พอดีมันมีหลอดไฟพร้อมนะ
อ๋อ ไฟ
ก็หมุนกระจกลง
บ่ไล่บ่บ่ไล่บ่ที่เห็นขึ้นไล่สด
ก็ ยังบ่ได้ไล่มานี่มือหนึงอะนะนี่
บ่
สองมือละมั้ง
อ๋อหันมาทำคลิปเนาะ
อ่าก็เริ่มทำคลิปเนี่ย แต่ว่ายังในส่วนไลฟ์ก็สิเป็นอ่าอย่างบ่ได้กับวันละหนึ่งครั้ง เป็นตอนเช้าหรือตอนแรง
อืมเพราะว่าเห็นลุงพันธุ์ขึ้นไลฟ์แล้วคนดูเยอะนะ
ครับแมนแมนแต่ก็ขึ้นไลฟ์แล้วก็เยอะ
ก็เป็นกำลังใจให้ลุงพันธุ์นะครับ
ครับผมก็
ช่วงนี้ก็เร่งทำคลิป
ครับผมก็พยายามเรียนรู้
ยอดก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อย
ครับผมก็ทางทำคลิปบ้างทั้งสลับกันไปมาบ้าง
ๆครับผม
คือมันมันก็จะมีข้อดีแตกต่างกันไปเนาะ
ครับ
ส่วนการไลฟ์สดก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งที่เราได้พบกับพี่กับน้องได้พูดได้คุย
ได้พูดปะพูดคุย
อ่า แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าใกล้ชิดมากขึ้น
ครับ
อืม แต่ในการทำคลิปก็เป็นอีกลักษณะหนึ่ง
ถาม ถามสารทุกข์สุขดิบกันเนาะ
อืม ครับผมก็ประมาณนั้น
ครับผมไป
ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผม
ไปคุณไป ฝากไทยบ้านนอกเด้อนะครับ
ครับผม
ห้าหมื่นกว่าแล้วเนาะ
ครับผมก็ค่อยทำค่อยอันนั้นไปพัฒนาเรียนรู้ไป
นี่ครับฝาก FC นะครับเป็นกำลังใจให้ลุงพันธุ์นะครับผม
อยู่กับทางคุณลุงคุณป้าเพื่อนนี่ละ ครับผม
ไปไหนไปกันนะครับลุงพันธุ์
ครับผม
ขึ้นขึ้นขึ้น
ครับ
ขึ้นขึ้นอีกคลิปอีกคลิป
ให้น้องเก่งภาษา ถ้าเห็นคนซื้อแล้วพี่น้อง เออ
สวัสดีนะครับ
จะซูมอะไรเบอร์นั้น
ช่องบ่าวนุลุงพลนะครับอู้พี่น้องกำลังย่างนะครับผม
ตัวน้อยๆอยู่แต่
โอ้หอมเลยวะเขาวเที่ยงวันกินอยู่ด้วยนี่
คือบ่กิน
ไอ้บ่กินนะคือ
เบิ่งครับความจุยซี่นะครับ
เอาซูมเข้าไปซูมเข้าไปให้มันได้อรรถรสเฮ้ยกล้องฮ้อนเนอะ
น้ำตกหรือทำเป็นอะไร
มันสิเป็นมันสิเป็นฝ้าเนาะ
สวัสดีครับ
ทำเป็นน้ำตกเหรอ
ไอ้น้ำตกแล้วซอยจิ้มเลย
จิ้มเลยใช่ไหมโอ้ตกใจอ๋อเป็นหมูสามชั้นใช่ไหม
โซ่ขึ้นก่อนจักหน่อย
เอาศูนย์จุดห้าได้ป่ะเนี่ย
ศูนย์จุดห้ามันฝ้า
บ่
น้องแตะเบิ่งหั่นแต่ละมันสิฝ้ามาเห็นบ่มันเป็นมวลๆบ่
ไอ้โน
เออ
ครับ
อายุจักปี
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองมาตรฐานสามสิบปีจะมาแต่ใส่
บ่ แต่ว่าประสบการณ์แต่ว่าประสบการณ์สามสิบปีครับ
แต่ว่าประสบการณ์น่ะสามสิบปี
นี่
เอาแล้วมันเข้ากันหมองใด
งงไหมล่ะงงไหมล่ะ
ก็ไม่รู้ อืม
แสดงว่า
บ่มันหายไปตั้งแปดปีคุณแม่
เอานั่นยังเป็นบุญอยู่กับประสบการณ์
นับประสบการณ์พอสมควร
เดี๋ยว
ควันควันมาทางนี้
ฉันงงมากเลยเขานับประสบการณ์กันแบบนี้วะ
ก็ไม่รู้ฉันนับอย่างนี้
มันเป็นคำเว้า เป็นคำเว้า
มันเป็นไม่เคยดูบอกว่าใน TikTok นะเขาเขาว่าเขาเว้าทับเส้นกันนะนะ
อืมครูครู
เอามันก็
เกทับเกทับ
มันก็คู่เกทับโพสมันอายุบ่ฮอดแม่หายไปตั้งแปด
เอา เอา กระซังเขาแห้งห้าสิบหกสิบปีคนตัวดีตัวนี้แค่สามสิบ
เจตอนนั้นเจ้ายังเป็นไอ้วิญญาณอยู่เจ้าก็มีประสบการณ์นำเขาอยู่ติ
งั้นอดีตศาสตร์กันนับเอาแต่อดีตศาสตร์มันละแปดปี
ข่อยน่ะเงิน ไปบ่เป็นเท่านั้นเจ้า
สามสั่นไหมพี่น้องวะ
อันนี้เริ่มสุกแล้ว
เอากรอบๆเลย
ไม่กรอบยังไม่ได้กินแล้ว ดึกแล้ว กินความฮักเอา
ถามคนซื้อนะคะ ว่าซื้อร้านเดิมไหม
ลง คลอง
ซื้อร้านเดิม
ร้านเดิมร้านเดิม
ซื้อร้านไหม
ร้านประจำ ร้านนี้หมูสดมาก
ร้านใด
เลยสามหมอมา ทางเข้าสามชัย
อ๋อ
บ้านหนองกรุงใหญ่นะ
เออคิดคิดออกแล้วคิดออกแล้ว
บ้าน
คิดออกแล้ว
เออ มันมีอยู่ซ้ายมือน่ะ
เออคิดออกแล้วร้านนั่นล่ะ
บ้าน บ้านบ้านเสียนูบ่
ฮะ
บ้านเสียนูบ่สามไซ
เออ
เสียนูลูกอีสานนะ
นู่นู่
ปกติข้าเจ้าที่พาไปซื้อแต่หมูกระทะนะแถวนั้นบ่ค่อยไปซื้อ
สาย hardcore อ๋อ
เสียนูลูกอีสาน เบิ่งได้ข่อยติดตามได้ข่อย
ครับผม
ดูหรือยังกับข้าวแม่
ยัง
ในครัว
แม่
ไปะ
มาต่อยพาพี่เอ็มไปดู
เออไปดูหน่อย
แม่แม่ทำเมนูอะไร
ก้อยหอยตำแจ่วแล้วก็มะเขือกับแตง
โอ
จัดใส่จานเรียบร้อย
ก้อยหอ้ยตำแจ่วมะเขือกับแตงไป
พาพาเจ้าบ้านพาไป
ไปดูกับน้องมาต่อย
ย่าง ย่างครับย่าง
โอ้ก้อยหอยป้าแต๋นแล้วเนี่ยถือขี้เงาแล้วเนี่ย
เออแม่นป้าแต๋นมักดีดีเด้ เอาไผว่าความน้ำข่อยบัดนี้
ยุงกำรถขังไว้มันยุงแรงแรง้
โอ very good
โอ้หอมมาก
อุ้ยน้ำจิ้มน้ำเนี่ยนี่
อ๋อน้ำจิ้มหมู
นี่นะ มีทั้งก้อยหอย มีทั้งน้ำจิ้ม
โอ้ก้อยหอยตาแตนนะครับเนี่ย
แล้วก็มีทั้งแตงแตงนะคะ
ผักผัก
มีผักมีมะ ผักก็จะมีมะเขือกับแตง
ก็เดี๋ยว
พี่เอ็มกินเป็นไหม
อันไหน
ก้อยหอย
เป็นสุกมันสุกเลยเนาะ
บรู้คือกัน
สุกสุก
ปกติจะเห็นเขาเสิร์ฟในร้านอาหารแบบจานหนึ่งแพงอยู่เด้อ
อันนี้อะ
ว่าไม่ได้
ประมาณสองร้อยเนี่ย ถ้าอยู่ร้านน่ะ
ใช่จานหนึ่งแบบแพงมากนะคะในร้านอาหาร
ถ้าแปดสิบบาทจะได้นิดเดียวแปดสิบบาทได้นิดเดียว
อันนี้เราก็ซื้อแค่ตัวหอยมาทำเอา
ถ้าเราทำเองมันจะได้เยอะ
ก็จะได้เยอะ
ใช่ เหมือนเราซื้อเนื้อมาทำอะ
ใช่
โอ้น้ำลายแตกเลย โอ้ป้าแต๋นของมักกันเลยเนาะ
ก้อยหอยปิดแล้วแม่ลูกประตูนั่นหาว่าจะกินเด้อ
ลืมปิดประตูพี่น้อง
อดเด้ออดเด้อ
กินนะพากันออกมาแล้วไม่ปิดประตู
นั่งเดียวเบื้องหน้ากันนี่ โอ้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มามาท่านเนาะ
อะอะโชว์สเต็ปการย่างหมูลองเพลงของหนู
เอาจบแบบเท่ๆจักจักท่อนนะ
โอ้ยลองลองแล้วมือเนี่ยลองแล้ว
อะโชว์แบบเท่
เอาอยากให้ลองอีก
เจ็บคอมันคลายคอไม่คลายพร้อม
เอาลูกเอื้อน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 
ยังยังบ่ทันได้เห็น
ลูกเอื้อนลูกเอื้อน
เออเออเออ
มีอย่างมากมีแต่เออเออมีอยู่ตอนเดียว
เพลง มือนี้ก็ร้องร้องให้เขาเจ้าฟังล่ะเจ็บคอไหม
เห็นลองในไลฟ์สดอยู่ อืม
เดี๋ยวไอ้เขาเจ้าก็สิว่าคอย
เอา โควิด
ไอ้ก็สิว่าคอยเป็นโควิดอีกนั่น
ๆอะแฮมอะแฮมเอาเทสเทส
น่ะได้แต่มาดนี่ล่ะ
นั่นคือไหมไทยแหละ
เออโอ้ยบ่ได้บ่ได้เว้าเสียงไม้ไทยบ่ได้
อย่าเฮ็ดให้เสียงมันคือเด้อ
โอ้ยจ้างก็บ่คือ
อย่าเห็ดดอกเสียลิขสิทธิ์เขาเจ้า
แต่เสียงข่อยนี่ยังบ่คือเสียงเจ้าของเลย
คือเสียงไฟค่ะ
บางมือก็แหบเนาะพี่น้องเนาะเอา
โอ้ว่าก็คนดังเนาะพี่น้องเนาะ
มันเป็นตะงืดหมองใดนี่
อืม
คนดังคนดัง
อ่า
เอาละมันเป็นวิธีการนำเสนอเข้าใจบ่มันจะได้ตื่นเต้น
มารอบไหนๆ
เกินไปหัวหนะ
มารอบไหนๆก็เห็นไอ้
ว่าก็คนดังเนาะโอ้ยเนาะ
ย่างหมู